นั่งคุยกับคุณซันนี่ยูโฟ อ้อแม่หมอซันนี่ยูโฟที่มีทิพยานพิเศษแก่กล้าล้ำลึก
อาจารย์มองใครอยู่อะ
เดียนกำลังพูดไปมองไปทางคุณนะคะแต่เดียนไม่ต้องการให้กล้องเห็นข้างนี้ก็เลยทำหลบตาค่ะ
ว่านี่ทางนี้ อ๋อผู้ชายรู้มุมกล้องจ้า
ประทานโทษนะคะไม่ใช่พิธีกรมืออาชีพก็เลยต้องหัดนะคะเดียนเข้าใจ
จ้า ดิฉันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะอาจารย์คะอุ้ย
เดียนก็ต้องแบบนิดนึงทำเป็นแกล้งมองคุณแต่
เอออยู่ทางไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะเดียนต้องการให้กล้องเห็นว่า
กระเทยนี่ครับไม่ได้จิ้งจกที่มันอยู่ตามข้างฝาอาจารย์
ก็เดียนไม่ทราบสิคะคุณจะเข้าใจเป็นอย่างนั้นเดียนจะได้อย่างนี้อะไรเงี้ยกล้องมันเห็นครึ่งเดียนไม่ปรารถนาค่ะ
เอ อ มาเดี๋ยวหนูหันไปหาอาจารย์เอง
ค่ะถามนิดนึงสิคะกล้าไปดูดวงอะไรคุณอั้มพัชราภาแล้วเธอไปว่าเขาดวงสูงแล้วก็บอกว่ากับคุณแอมนั้นดูท่าทางแล้วจะรอดไม่รอดอะไรทำไมกล้าหาญชาญชัยอย่างนั้น
ว่า ค่ะ รอดไม่รอดอะไรยังไม่ได้บอกว่ารอดไม่รอดเลยเรากำลังจะบอกว่าคือจริงๆเนี่ยขอบอกกันว่าแต่ละคู่ที่ดูไปเนี่ยเป็นคู่ที่เรามีความชื่นชอบส่วนตัวด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับว่าคนที่ไม่มีคู่ต่างหากน่าสงสาร อาจารย์อย่ามองอย่างนั้นสิหนูไม่ได้หมายถึงอาจารย์นะ
ไม่แล้วเธอ ไปมองว่าคุณอั้มพัชราภาดวงสูงแปลว่าอะไรยะ
อ่าฮะ ต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าคือผู้หญิงเราเกิดมาเนี่ยนะคะผู้ชายเกิดมาก็แล้วแต่เนี่ยเวลาดวงจะคู่กันเนี่ยจะต้องดูดวงทั้งสองคนว่าสามารถไปกันได้ไหมแมทช์กันไหมเพราะนั้นเวลาคนจะแต่งงานจะหาฤกษ์แต่งงานกันเพื่ออะไรถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงคุณอั้มพัชราภาเนี่ยไม่ใช่ว่าคือคนสวยรวยดังไม่ใช่แต่ว่าดวงเนี่ยเป็นดวงผู้หญิงซึ่งดวงสูงอยู่แล้วเปรียบเทียบอย่างมากก็คือเป็นซูสีไทเฮาไปเคลียร์พัตตา
ค่ะ อ๋อดวง
ดวงลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นดวงแบบนี้ปั๊บเนี่ยถ้าอยู่อะไรกับใครปุ๊บเนี่ยคนคนนั้นจะต้องมีดวงที่สูงเหนือกว่าถึงจะอยู่เป็นคู่ด้วยกันได้ไม่ได้หมายถึงว่าต้องรวยกว่าดังกว่ามีตังค์มากกว่าหรือมีอำนาจมากกว่าไม่จำเป็นค่ะแต่ว่าในปลายปี57ถึงปี58เนี่ยของคุณอ้ำเนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ยคือเป็น step คือก้าวหน้าแล้วก็เลื่อนพัฒนามากขึ้น
แล้วเธอกล้าไปดูเขาได้ยังไงว่าในปลายปีนี้เขาอาจจะมีดวงที่จะเจอผู้ชายใหม่ขณะที่เขาอยู่กับผู้ชายคนเก่าเธอก็เสี้ยมให้เขาแตกแยกอีกดูเธอไม่ดีอีกแล้วว่า
ดิฉันต้องหันไปมองข้างฝาบ้างและอยากจะพูดกับอาจารย์บ้างนะคะว่าดิฉันบอกไปแล้วว่าเขาจะมีดวงในเรื่องของปลายปีนี้คือปลายปี57ต่อปี58เนี่ยเขาจะเจอผู้ชายที่โอเคดิฉันบอกเลยว่าไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ใช่คุณแอมอาจารย์หันมาทางนี้ก็แล้วก็ได้อย่างนี้
ก็หล่อนบอกทางโน้นฉันก็จะมองทางนี้
อย่างนี้เราหันคนละทางอาจารย์คะเขาจะเจอผู้ชายดิฉันไม่ได้บอกว่าเจอผู้ชายใหม่ค่ะก็เราบอกว่าถ้าเขาคบไปจนถึงปลายปี57ต่อปี58เนี่ยจะต้องมีข่าวดีแน่ๆค่ะอาจารย์ขา
คุณซันนี่คะเดียนว่าคงไม่มีดาราคนไหนอยากให้หล่อนดูหรอกค่ะเพราะหล่อนดูเสร็จแล้วก็มีแต่ความแตกแยกดูแล้วหายนะมีใครเขาอยากให้หล่อนดูขอโทษดาราเขาให้เธอดูหรือเปล่าหรือว่าเสือกดูเขาเองค่ะ
ค่ะ ทำไมล่ะคะ ไม่ ได้ไปเสือกดูอะไรเลยค่ะอาจารย์คะดิฉันได้ไปดูเพราะดิฉันจะชื่นชอบคู่ไหนคู่นั้นนะคะดิฉันก็เลยไปฟันดูเลยนะเพราะขอเกาดูนิดนึงว่าเขาจะต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าดิฉันให้กำลังใจและก็ชื่นชอบส่วนตัวค่ะอาจารย์
ถามดาราเขาสิคะเขาเต็มใจให้ดูหรือเปล่าคะไปดูของเขาน่ะ
เต็มใจไม่เต็มใจก็ไม่รู้ถามบ้างสิคะว่าเชิญฉันมารายการเต็มใจหรือเปล่าคะ
น้ำลายกระเด็นเต็มข้างฝาค่ะกลับมาได้แล้วล่ะค่ะ
<laughs> สนุกมากอาจารย์
<laughs> สรุปแล้วก็คือเธอไปดูว่าเขาอาจจะเจอผู้ชายใหม่เหรอ
ไม่กำลังจะบอกว่าคือไม่ได้ดวงเขาเนี่ยจะแตะเรื่องถึงความรักจริงๆแบบพริ้งเพริศเนี่ยประมาณปลายปี57ต่อปี58เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแอมที่คบอยู่เนี่ยคบไปเรื่อยๆเถอะค่ะถึงปลายปีเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยคุณได้กระแสที่ดีแน่ๆเพราะว่าคุณจะมีเวลาว่างให้กันแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้อย่างผาสุกและดี
เธอรู้หรือเปล่าเป็นคู่ที่มีคนเชียร์มากเพื่อนฝูงลงขันลุ้นกันว่าต้องแต่งแน่พนันขันต่อถ้าตีไก่ก็นะฟาดกันเป็นแสนเลยเงินเต็มขันเลยนะคะเที่ยวนี้
เขาพนันกันสูงขนาดนั้นเลยเนาะต้องบอกกันว่าคือ
ใช่เขาลุ้นกันเต็มที่เลย
คบกันไปจนถึงปลายปี57ต่อปี58รับรองจะต้องเป็นช่วงที่คุณมีความโรแมนติกแล้วมีความรักในเกณฑ์ที่ดีในสูงมากๆกับคุณอ้ำคะ
เหรอคะและเห็นที่เธอบอกว่าถึงแม้ถ้าเขาไม่ใช่เนื้อคู่กันแต่โอกาสจะทำมาหากินหรือเปลี่ยนดวงเป็นดวงอย่างอื่นที่สมพงษ์กันก็เป็นไปได้เหรอคะความรักของคนเราอะ
ต้องบอกก่อน ความรักคนเรามีประมาณ 2-3 แบบนะคะคือคนที่เกิดมาเป็นเนื้อคู่แบบคู่บุญจริงๆก็จะอยู่กันจนเป็นจันตายายจนแก่จนเฒ่าคนที่อยู่แบบเป็นคู่กรรมก็หมายถึงว่าคือทำกรรมซึ่งกันและกันไว้ก็ต้องมาชดใช้กันในชาตินี้บางคนอยู่กันจนแบบประมาณ20
ค่ะ
ปีหมดกรรมซึ่งกันและกันก็อาจจะมีหย่าก็มี
เหรอคะ
บางคนอาจจะอยู่ได้ไปตลอดชีวิตบางคนเนี่ยบุญไม่ถึงกันบางคนไปอยู่ปั๊บเนี่ยมีอยู่หลายคนเหมือนกันที่ไปดูใน 100% มีอยู่ 5% ที่เขาเรียกว่าดวงคนกินผัว คืออยู่แต่งกับใครไม่ได้สามีตาย แต่งใครไม่ได้สามีพิการแต่งใครไม่ได้สามีตายอยู่สลับอย่างเงี้ยตลอดก็มีค่ะบางคน
แล้วของเธอดวงมันแบบไหนคะดวงกินผู้ชายเหรอคะ
ดวงฮะ ดวงเนี่ยมันกินผู้ชายอยู่แล้วแต่ผู้ชายเนี่ยไม่มีให้กินเนี่ยสิคะ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้เราน่าจะอยู่ในโหมดเดียวกันนะอาจารย์
ค่ะ ไม่ค่ะแล้วถามหน่อยสิคะดาราในวงการบันเทิงมีใครกินผัวไหมคะ
โอ้โหอันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องขอเป็นว่าถ้าใครอยากดูเนี่ยสะกิดมาทางรายการคนดังนั่งเคลียร์แล้วก็ให้ไปเกิดนะคะกับเวลาเกิดกับซันนี่ยูโฟมาด้วยเดี๋ยวจะดูให้ค่ะ
กล้าดูได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ได้แต่ว่าติดต่อมาทางรายการนะคะเดี๋ยวจะจัดการให้
เดียนถามหน่อยสิคะแล้วคู่ชกคุณชมพู่กับคุณน๊อตล่ะคะไปการันตี confirm ว่าต้องแต่งกันแน่ถ้าเป็นเดียนนะคะเดียนคิดว่าอาจจะไม่ค่ะเพราะเดียนไม่ได้ดูดวงใครแต่เดียนมีความรู้สึกว่าภาพที่ออกเดียนยังไม่เห็นว่าเขา sweet กันหรือว่ายังไงกันจนถึงขั้นจะต้องแต่งงานกันแน่เดียนว่าเขาแค่คบหรือเดียนยังสงสัยว่าเขาเป็นคู่จิ้นแต่เธอบอกว่าแต่งแน่ชัวร์
อ้าวต้องบอกกันเลยว่าคู่ของคุณชมพู่เนี่ยเป็นคู่ที่น่าชื่นชมอีกคู่หนึ่งเหมือนกัน
เอาเหรอเธอเป็นหยิดหนมเหรอแสดงว่าไม่ได้ดูดวงสิคะอาศัยความใกล้ชิดส่วนบุคคลแล้วมาเมา
ไม่ใช่นี่สนิทสนมนะจะไปสนิทสนมได้ยังไง
ตายในที่สุดก็เป็นหมอดูตอแหล
ไม่นะคะต้องบอกกันว่าคู่นี้เนี่ยซันนี่เป็นคนที่หนึ่งแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องดาราเขาเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยได้อ่านข่าวอะไรดาราเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าเป็นคู่ไหนที่เราจะต้องการดูเนี่ยเรารู้วันเดือนปีเกิดแล้วเรารู้การกระทำของเขาเนี่ยนะคะในเรื่องของดวงเนี่ยเราสามารถผูกคนนั้นเนี่ยเกณฑ์การชะตาในเรื่องของความรักของเขาเนี่ยมีดีแล้วก็มีสูงมากด้วย
แล้วเธอว่าเขาจะแต่งเมื่อไหร่
โอ้เดี๋ยวดูคอยดูต้นปี58ก็แล้วกันค่ะ
เธอกำลังจะดูว่าเขาก็อาจจะแต่งต้นปี58เหรอคะ
แล้วถ้าสมมุติว่าบางคนเกิดว่ามีดวงที่จะต้องแต่งงานกันแต่ไม่จัดงานแล้วอยู่เฉยๆแต่จดทะเบียนไปแล้วล่ะคะ
อันนี้เดียนจะทราบเป็นไงมาถามอะไรกันเดียนไม่เคยทำตัวแบบนั้นค่ะ
อาจารย์เปิดเผยใช่ไหมคะ
ค่ะถ้าเดียนแต่งเดียนจะเชิญออกสื่อค่ะแล้วเดียนจะโชว์ทะเบียนค่ะเดียนจะต้องอย่างน้อยเดียนจะต้องโชว์ทะเบียนค่ะชัดเจนค่ะเดียนทำแน่นอนค่ะเดียนต้องทำแน่นอนค่ะเอาถามต่อหน่อยสิคะแล้วอย่างคุณแพนเค้กกับสารวัตรหมีล่ะคะเธอไปทำนายทายทักเขาว่ายังไง
ดูดี <laughs> อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ โอเค ค่ะ อย่างนี้เนี่ย ต้องบอกกันว่าก็ต้องบอกอย่างน้องแพนเค้กเนี่ยเราสนิทกันตอนที่เล่นลำซิ่งซิงเกอร์นะคะตอนประมาณปี 55 เข้าปี 56 เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เราซ้อมละครกันแล้วตั้งแต่กลางปี 55 เนี่ย
ก็นั่นไงเห็นไหมไปรู้จักเขาแล้วก็ไปเห็นแล้วก็เอามาเดาออกสื่อ
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ รู้จักหมวดหมีก่อนเป็นสารวัตรหมีเลยด้วยซ้ำแต่เราบอกว่าคือให้ใกล้ชิดคนที่มียศตำแหน่งทางข้าราชการก็บอกว่าคือให้เลือกคนนี้ไว้เพราะว่าเป็นดวงที่เป็นเนื้อคู่จริงๆแล้วก็จริงๆค่ะภายในช่วงปีครึ่งถึง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยความรักก็เจริญก้าวหน้าดีน่าเชียร์คู่นี้เป็นคู่ที่น่าเชียร์มากๆปลายปีนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่คือมีการตกลงปรงใจกันแน่แต่ว่าจะจัดงานเมื่อไหร่นี่อีกเรื่องนึงนะคะแต่ว่าขอให้ความรักก้าวหน้าก็แล้วกันค่ะรักมาก
เหรอคะ เดี๋ยวไม่ทราบนะคะคนอื่นเขาดูกันทีละคู่สองคู่เขาก็เป็นข่าวกันแต่หล่อนรู้สึกว่าหล่อนกลัวพลาดหรือไงคะหล่อนทำนายทายทักดาราตั้ง6คู่เพียงคนเดียวไม่มีใครเขากล้าที่จะแบบเสี่ยงกับการดูแล้วเผื่อพลาดอย่างเธอ
ๆค่ะ โอ้โห ไม่ได้ลืมเพราะเผื่อพลาดนะคะนี่ต้องถามไปถามว่าคนที่สัมภาษณ์เนี่ยถามแบบถามเผื่อพลาดหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดเธอดูไป6คู่แล้วเธอพลาดไป
ค่ะ
4-5 คู่เธอไม่หมดอาชีพเหรอยะ
ไม่เป็นไรค่ะดิฉันยอมนะคะเพราะว่าจะบอกให้ฟังว่าอะไรเป็นความจริงก็คือความจริงเราดูไปตามความจริงก็ต้องยึดความจริงเป็นหลักค่ะ
และหลังจากที่เธอเมาส์มอยออกสื่อไปนะคะ 5-6 คู่ที่ผ่านมามีคนติดต่อมาขอดูดวงกับเธอเยอะเลยละสิ
อือ
เธอก็กลายเป็นแม่หมอดูฮอตมากที่ดูดวงดาราได้แม่น
โอ้โหจริงๆนะไม่ได้เลย อยากจะเปิดให้อาจารย์ดูในนี้เหลือเกินว่าคืออาจารย์กำลังบอกว่าตั้งแต่ออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยคิวยังไม่ได้หมดเลยนะและที่ไปซิดนีย์กราบขอบพระคุณอาจารย์ด้วย <laughs> จะไม่ได้มาเพราะเป็น
เดียนก็อยากจะพูดกับเธอเหมือนกันตั้งแต่ออกรายการคนดังนั่งเคลียร์นะคะมีคนก็ถามว่าไปหลอกให้โอนเงินค่าดูหมอดูตลอดชีวิตแต่โทรมาไม่เคยติดเลยแปลว่าอะไรคะ
ว่า โทรมาไม่เคยติดเลยค่ะดิฉันมีข้อความเข้าอย่างนี้อาจารย์ดูได้เลยค่ะ วันหนึ่งเป็นอย่างนี้แล้วจะโทรกลับโทรกลับโทรกลับส่วนในไลน์เนี่ยคนที่เคยดูไปแล้วนะคะบอกว่าจ่ายมา999 บาทดูแบบตลอดชีพ
นี่คือเบอร์นี่เบอร์ missed call เหรอคะ
missed call อย่างนี้ค่ะ
ดูคลิปไปแล้วเมื่อครู่แซบสะใจคุณผู้ชมทุกคนเลยใช่ไหม แต่ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะติดตามรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบจัดเต็มไม่มีพลาดอัปเดตตลอดทั้งวันแล้วก็ง่ายมากคุณผู้ชมครับกดปุ่ม Subscribe ตรงนี้สิคุณผู้ชมรับรองว่าช่อง2 Star Max แซบสะใจคนไทยแน่นอนกดสิคุณผู้ชมกดเร็วๆกดเร็วๆ